สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาบำรุงผิวหน้าก่อนนอนกันนะคะ ชุดดิฉันพร้อมแล้วนะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจากเซรั่มณัชชา แล้วก็มิราเคิลครีมนะคะ คู่นี้นะพี่ใช้ทุกวันเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เห็นไหม แล้วก็นวดให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่า ริ้วรอยรอยสิวของพี่หยีใต้คางอะ่ะ มันจางลงไปแบบเยอะมากเลยนะ อืม เห็นไหมคะ ผิวแบบดูชุ่มชื่นมาก แล้วก็ แบบดูเงาๆนะคะ นี่คือเสร็จแล้วเซรั่มณัชชา ต่อไปก็มิราเคิลครีมนะคะ คือเดี๋ยวนี้เราชอบชอบใช้คู่กัน ก่อนที่มิราเคิลครีมจะออกมาเนี่ย เราก็ใช้แต่เซรั่มณัชชาอย่างเดียวนะ แต่พอออกมาแล้วมีโอกาสได้ใช้คู่กันแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมาก นี่เนื้อครีมเขาเห็นไหมคะ มันมองด้วยตาเปล่าเนี่ย มันจะเหมือนแบบให้ความรู้สึกหนักๆนะ เหมือนเนื้อครีมทั่วๆไปที่เราเห็นในท้องตลาด ซึ่งมันจะดูหนักๆ คือครีมบางอย่างบางทีเนื้อมันเบา มันก็จะมองดูเบาเนาะ แต่นี้ด้วยมันเป็นสีขาวอะ มันก็จะดูหนักๆ แต่ว่าเวลาที่เรานวดลงผิวจริงๆอะทุกคน มันเบามาก แล้วมันก็ซึมเลย แล้วพี่ก็เลยแบบชอบมาก แล้วกลิ่นของเขาทั้งสองตัวนะคะ ก็คือมันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นอ่อนๆนะ ไม่ใช่กลิ่นแรงๆ ไม่ใช่กลิ่นแบบน้ำหอมฉุนๆน่ะ อืม เห็นไหม แล้วชอบที่สุดก็คือเวลาตอนเช้าอะค่ะ พอเราตื่นมา ผิวมันจะแบบมีให้ความรู้สึกตึงกระชับดี อย่างตอนเช้าๆเนี่ย ถ้าใครเป็นเพื่อนกันใน Facebook อะทุกคนจะเห็นพี่ชอบถ่ายหน้าแบบ เวลาตอนตื่นน่ะ ไม่ตอนตื่นบ้างก็บางทีแบบอาบน้ำเสร็จหรือก่อนอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ผิวมันยังแบบมีความแน่นๆน่ะ ดูแน่นๆน่ะ ซึ่งอายุเราเนี่ย มันก็ไม่ใช่แบบน้อยๆสาวๆแล้วเนาะ สี่สิบกว่าแล้วอะ แต่ว่าแบบ เออ เฮ้ย มันโอเคเลยอะ เนี่ยเห็นไหมคะ ทุกคนดูรอยเนี่ย ตรงเนี้ยมันยังเห็นแบบแดงๆนิดๆนึงเนี่ย ตรงเนี้ยมันหายช้าเพราะว่ามันแบบเหมือนหายแล้ว จะหายแล้ว แล้วก็มาขึ้นซ้ำใกล้ๆกันอย่างเงี้ย มันเลยแบบ โอ้พระเจ้าจอร์จ ฉันจะต้องแบบใจเย็นๆกับมัน อืม เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยพี่ใช้ต่อเนื่องมาปีนี้เข้าปีที่สามแล้วนะคะ ก็คือใช้ตลอดนะทุกคน คือมันไม่ใช้ก็ไม่ได้อะ เพราะว่าผิวหน้าเราอะค่ะ มันก็ต้องบำรุงเนาะ เนี่ย ไปแล้วค่ะคืนนี้ ฝันดี จุ๊บ